สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ Magrood จะมาแปลข่าวที่คนไทยให้ความสนใจมากๆนะคะ ก่อนที่จะไปต่อขอความกรุณาอย่างหนึ่งนะคะ ขอความกรุณาว่าอย่าเขียนชื่อ บุคคลในคอมเมนต์ได้ไหมคะ เพราะว่าก่อนที่ Magrood จะตัดสินใจมาแปลก็ก็คิดหนักใจอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่คนไทยสนใจ Magrood ก็เลยอยากจะนำเสนอข่าวที่มาจากแหล่งต้นตอนะคะ ใครที่สนใจเรื่องดราม่า ไม่เหมาะกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ Magrood จะพยายามไม่ให้ดราม่านะคะ แปลง่ายๆสไตล์ของ Magrood นะคะ มาดูเลยค่ะ ข่าวนี้นะคะ ข้อมูลนี้นำมาจาก เว็บไซต์ของศาลอุทธรณ์สวีเดนนะคะ ขออนุญาตปิดโลโก้เขาก่อน โอเคนะ ศาลอุทธรณ์แห่งนี้ชื่อว่า Göta hovrätt ศาลอุทธรณ์ ของที่ชื่อว่าเยอตานะคะ เพิ่งออกมาเมื่อเมื่อวันนี้นี่เองนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่า Hovrätten dömer en tjugoårig kvinna även för mord till livstidsfängelse ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะคะ ได้พิพากษาผู้หญิงวัย ยี่สิบ ปีนะคะ ในข้อหาฆ่าคนตายด้วยนะคะ แล้วก็โทษที่จะได้รับเนี่ยนะคะ ก็คือการจำคุกตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งคนไทยที่ฟังอยู่ คือทราบนะคะว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนไทยและปกติ Magrood จะไม่ไม่แปลข่าวอะไรที่ที่มีคนไทยแบบระบุตัวตนได้เกี่ยวข้องนะคะ แต่เรื่องนี้อยากจะให้ทราบ ไว้อยากให้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งต้นฉบับนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ข้อมูลนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะอ่านรายละเอียดนะคะ มันมีหมายเลขคดีอยู่นะคะ เราสามารถขอคำพิพากษาของศาลมาดูได้นะคะ แต่ครู Magrood ไม่ไม่จะจะไม่ขอมาดูนะคะ แปลอันนี้จบแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปนะคะ โอเค มาบอกค่ะ เขาบอกว่า till skillnad från tingsrätten anser hovrätten att den samlade bevisningen mot den tjugoåriga kvinnan sammantaget är så stark att hon utöver försök till mord och grovt vapenbrott, vapenbrott ska dömas även för mord นะคะ อ่า ศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะคะ ตัดสินแตกต่างจากศาลชั้นต้นนะคะ ความแตกต่างแตกต่างยังไงคะ ก็คือศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะคะ anser anser แปลว่า มองว่า พยานหลักฐานโดยรวมแล้ว bevisningen แปลว่าพยานหลักฐาน samlade แปลว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ พยานหลักฐานที่ มีต่อผู้หญิงวัย ยี่สิบ ปีคนนี้นะคะ เมื่อกล่าวโดยรวมแล้วเนี่ยมัน så stark แปลว่าพยานหลักฐานมันมีน้ำหนัก พยานหลักฐานมันมัดตัว พยานหลักฐานมันหนักแน่นมากถึงขั้น ถ้าใช้ så บวกกับ att เนี่ยนะคะ แปลว่ามาก คือมันมีน้ำหนักมากถึงขั้นที่ว่า หรือมีน้ำหนักมากจนกระทั่งนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องคำเชื่อมทบทวนความรู้ได้ในบท konjunktion โอเคนะคะ พยานหลักฐานมันหนักแน่นมากนะคะทำให้ศาลเนี่ยนอกเหนือจาก utöver แปลว่านอกเหนือจาก นอกเหนือจากนะคะ จะตัดสินว่าผู้หญิงคนนี้มีความผิดในข้อหาพยายามฆ่า แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับอาวุธสถานหนักแล้วนะคะ คือนอกเหนือจากสองข้อหานี้แล้วยังจะต้องถูกตัดสินว่าทำผิดในข้อหาฆ่าคนตายด้วยนะคะ ก็คือศาลอุทธรณ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อหานะคะ คือข้อหาฆ่าคนตายค่ะ Påföljden bestäms till livstidsfängelse นะคะ โทษเนี่ยนะคะถูกกำหนดถูกตัดสินนะคะ ถูกกำหนดให้เป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตค่ะ อืม มาดูรายละเอียดต่อนะคะะตรงนี้เขาบอกว่า tingsrätten โอเค นักเรียนอาจจะมองไม่เห็น มองไม่เห็น เดี๋ยวครู ครูอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะ ตัวหนังสือเล็กนะคะ โอเค Tingsrätten dömdes den no ขอโทษค่ะ <laughs> คือแปลข่าวนี้แล้วครู Magrood สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ I tingsrätten dömdes den tjugoåriga kvinnan för försök till mord och grovt vapenbrott beträffande en skottlossning mot en lägenhetsdörr den femtonde november tjugohundratjugotre, men frikändes från ett åtal för mord den tjugonde december tjugohundratjugotre. ในศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะ ผู้หญิงวัย ยี่สิบ ปีคนนี้เนี่ยนะคะ ถูกตัดสินว่าทำผิดในข้อหาพยายามฆ่าและความผิดเกี่ยวกับอาวุธสถานหนักนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีการยิงไปที่ประตูอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกา สองพันยี่สิบสาม นะคะ Men frikändes från ett åtal för mord den tjugonde december tjugohundratjugotre แต่ในศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะ ถูกนะคะตัดสินว่าไม่ผิด frikändes แปลว่าได้รับการตัดสินว่าไม่ผิด ถูกตัดสินว่าไม่ผิดนะคะศาลศาลชั้นต้นยกฟ้องหรือตัดสินว่าเธอไม่ผิดนะคะใน คำฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม Händelserna ägde rum i Norrköping อันนี้ใช้พหูพจน์เจาะจงนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ สอง วัน เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์เป็นพหูพจน์นะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย ägde rum แปลว่าเกิดขึ้น i Norrköping ในเมือง Norrköping ค่ะ Hovrätten gör i fråga om händelsen i november tjugohundratjugotre samma bedömning som tingsrätten นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพฤศจิกา สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ทางศาลอุทธรณ์เนี่ยก็วินิจฉัยเหมือนกันกับศาลชั้นต้นเลยนะคะ ก็คือพิพากษายืนตามตามนั้นนะคะ ตามของศาลชั้นต้น เหตุการณ์วันที่ที่เกิดขึ้นเมื่อพฤศจิกาศาลทั้งสองระดับทั้งชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์เนี่ยเห็นตรงกันนะคะ ต่อไปไปดูหัวข้อต่อไป När det gäller händelsen i december tjugohundratjugotre värderar dock hovrätten bevisningen annorlunda นะคะ dock dock ในที่นี้แปลว่าแต่นะคะ แต่ในส่วนที่เกี่ยวกับเหตุการณ์วันเหตุการณ์ของเดือนธันวา สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยนะคะ หรือชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแตกต่างออกไปค่ะ annorlunda แปลว่าแตกต่างออกไปนะคะ Även med betraktande av att det inte finns något vittne som har sett kvinnan skjuta och att det inte heller finns någon teknisk bevisning som tydligt binder henne till mordet, anser hovrätten att bevisningen i övrigt är sådan att det inte finns någon anledning, någon annan rimlig och möjlig alternativ förklaring än att det var kvinnan som sköt mordoffret อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของภาษาที่เป็นทางการนะคะ มันจะยาวมาก วิธีนะคะ ครูจะสอนในคอร์สของครูนะคะว่าให้ตัดให้มันสั้นลงนะคะ แม้ว่า även med beaktande นะคะ แม้ว่าจะคำนึงถึง แม้ว่าจะคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีพยานคนไหนนะคะ ที่เห็นผู้หญิงคนนี้ยิง ไม่มีพยานเห็นว่าเขาเป็นคนยิง และและมันก็ไม่มีพยานหลักฐานทางเทคนิคด้วยเหมือนกันนะคะ ที่มัดตัวผู้หญิงคนนี้เข้ากับการสังหารครั้งนี้อย่างชัดเจน เข้าใจไหมคะ พยานที่เห็นเธอยิงก็ไม่มีนะคะ พยานหลักฐานทางเทคนิคที่มัดตัวเธอกับกับการฆาตกรรมครั้งนี้ก็ไม่มีนะคะ แต่กระนั้นก็ตาม กระนั้นก็ตามถึงแม้จะขาดสองสิ่งนี้นะคะศาลอุทธรณ์ก็ยัง anser ยังเห็นว่านะคะ พยานหลักฐานอื่นๆ พยานหลักฐานอื่นๆที่มีเนี่ยนะคะ มัน มันมากพอนะคะ คือวินิจฉัยแล้วว่ามันไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์อย่างอื่นได้เลยนะคะ แล้วมันก็เอ่อนี่คือคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูเรื่องเรื่องเกณฑ์การตัดสินในระระดับต่างๆนะคะ คือมันไม่สามารถเป็นทางอื่นได้เลยที่ฟังขึ้นนะคะ มันไม่ มันไม่มีคำอธิบายอย่างอื่นที่ฟังขึ้นได้เลยนะคะ คือศาลวินิจฉัยว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นคนยิงนะคะเหยื่อไม่สามารถมีข้อแก้ตัวอย่างอื่นที่ฟังขึ้นได้นะคะ โอเคนะ ไปต่อ Hovrätten dömer อ่ะ Hovrätten dömer därför kvinnan även för mord och bestämmer påföljden till livstidsfängelse ดังนั้น därför ดังนั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะคะ จึงพิพากษานะคะว่าผู้หญิงคนนี้ทำผิดในข้อหาฆ่าคนตายด้วยนะคะ พอเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อหาโทษก็หนักขึ้นก็คือโทษก็กลายเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะคะ Kvinnan ska även betala skadestånd till mordoffrets anhöriga นอกจากนี้แล้ว även นะคะ นอกจากนี้แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ จะต้องจ่ายค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนให้แก่ญาติญาติของเหยื่อนะคะ ของเหยื่อฆาตกรคนนี้ด้วยนะคะ Att kvinnan befann sig precis i anslutning till mordoffret vid, vid skottlossningen och det korta tidsutrymmet för gärningen har varit av stor betydelse för hovrättens bedömning นะคะ การที่ผู้หญิงคนนี้นะคะอยู่ติดกับอยู่ติดกับเหยื่อฆาตกรรมหรือคนที่ถูกฆ่าคนนี้เนี่ยนะคะ ตอนที่มีการยิงเกิดขึ้น แล้วช่วงเวลาสั้นๆนะคะ och det korta tidsutrymmet för gärningen har varit แล้วช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยมันสั้นมากเลยนะคะ ข้อเท็จจริงตรงนี้แหละ ข้อเท็จจริงประเด็นนี้แหละ ที่มีสาระสำคัญมากต่อการวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์นะคะ Det saknas också omständigheter som talar för att annan person har haft möjlighet att utföra gärningen, säger Ann Garnelind, rättens ordförande นะคะ แล้วคุณอันกอเนลินด์ซึ่งเป็นประธานคณะผู้พิพากษาเนี่ยนะคะ ก็ได้กล่าวว่านอกจากนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังไม่มีพฤติการโดยรอบหรือหรือข้อเท็จจริงใดนะคะ มันมันไม่มีพฤติการอะไรที่บ่งชี้ว่า มีคนอื่น ที่สามารถที่จะกระทำการดังกล่าว ได้ คือมันมันไม่มีสถานการณ์บ่งชี้ว่าจะมีคนอื่นทำแทนผู้หญิงคนนี้ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่เขียนชื่อขอความกรุณานะคะ ฟังให้เข้าใจข้อมูลตัวนี้มาจากศาลอุทธรณ์เดี๋ยวครู Magrood จะให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องระดับความสงสัยนะคะในการทำในการทำคดีในสวีเดนเป็นแบบนี้นะคะ ครูไม่ถนัดกฎหมายไทย แต่ว่า เรียนกฎหมายสำหรับล่ามนะคะ misstankegrad แปลว่าระดับความสงสัยนะคะ มันจะมีระดับอ่อนสุดเลย ระดับอ่อนสุดเลยคือ kan misstänkas อาจเป็นผู้ต้องสงสัยสำหรับคนที่เรียนวิชาล่ามจะได้ฟังรายละเอียดว่า เอ๊ะ ถ้าระดับนี้แล้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ต่อไประดับต่อไปที่สูงกว่านี้ก็คือ skäligen misstänkt skäligen misstänkt แปลว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่ากระทำผิดนะคะ ขั้นที่สูงไปกว่านี้หนักแน่นกว่านี้ก็คือนะคะ ชื่อว่า på sannolika skäl misstänkt på sannolika skäl misstänkt นะคะ แปลว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่ากระทำผิดนะคะ ขั้นถัดไปนะคะ การที่อัยการจะสั่งฟ้องเนี่ยนะคะ การที่อัยการจะสั่งฟ้องเนี่ยอัยการจะต้องวินิจฉัยว่า ว่ามันจะ มีเหตุเพียงพอที่จะสั่งฟ้องนะคะอัยการคือเขาต้องมั่นใจว่าเขาจะชนะคดีเขาถึงสั่งฟ้อง ถ้าเขาไม่มั่นใจอัยการไม่สั่งฟ้องนะคะ เพราะว่าสั่งไปก็ไม่ใช่ว่าอัยการจะชนะคดีนะคะ โอเค ขั้นที่อัยการจะสั่งฟ้องก็คือต้องอยู่ในระดับที่ว่า tillräckliga skäl för åtal นะคะ จะต้องมีเหตุเพียงพอที่จะสั่งฟ้องอัยการถึงจะสั่งฟ้อง แล้วพอมีการสืบพยานนะคะ พอไปไปขึ้นศาลนะคะ การที่ศาลจะตัดสิน อันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครู Magrood ขอความกรุณาว่าใครที่ฟังแล้วรู้ข่าวเรื่องนี้นะคะ กรุณาอย่าเขียนชื่อเขา เพราะว่าการที่ศาลตัดสินศาลตัดสิน โดยใช้เกณฑ์ว่า จนสิ้นความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยนั้นได้กระทำผิดจริงนะคะ ไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคนะ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือว่า เรื่องพ่อแม่ญาตินะคะ พ่อแม่และญาติไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น คือ การที่คนคนหนึ่งกระทำอะไรก็เป็นคนนั้นควรจะรับผลอย่างเดียวนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่ควรที่จะได้รับผลด้วย โอเคนะ พูดในฐานะคนที่คนที่เป็นแม่คนนะคะ ภาษาสวีเดนอันนี้เขาเรียกว่า det är ställt utom rimligt tvivel att den tilltalade har gjort sig skyldig นะคะ จบแล้วในส่วนนี้สำหรับคนที่สนใจรายละเอียดไปอ่านข่าวเองได้นะคะ อันนี้ครู Magrood แค่ให้ข้อมูลที่เอามาจากเว็บไซต์ของทางการ เอามาจากเว็บไซต์ของศาลอุทธรณ์นะคะสำหรับคนที่อยากจะไปอ่านข่าวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองภาษาไม่ดีพอ แล้วถ้าอยากจะเรียนภาษาสวีเดนนะคะ เพื่อที่จะได้อ่านข่าวได้เองพึ่งตัวเองได้ในสังคมสวีเดนนะคะ ก็ติดต่อครู Magrood ได้ตามช่องทางที่เห็นครู Magrood เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ครู Magrood จะมาแปล แต่ขอตัด เดี๋ยวครู Magrood จะมาแปลโบชัวนี้ต่อนะจำได้ใช่ไหมเรามีวันที่ สิบแปด พฤศจิกา วันที่ สิบแปด พฤศจิกาเนี่ยนะคะ อีกประมาณ สาม อาทิตย์เราจะได้โบชัวหน้าตาแบบนี้มา ได้มาแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวครู Magrood แปลให้ล่วงหน้าก่อน ก่อนที่เราจะเห็นโบรชัวร์เราจะได้ไม่ตกใจ ถ้าอยากรู้เรื่องนี้นะคะ อยู่ต่อ เพราะว่าไอ้เรื่องโบรชัวร์นี้มันสำคัญกว่าข่าวนี้นะ จริงๆครูชั่งน้ำหนักว่า เอ๊ะจะมาแปลข่าวนี้ดีหรือไม่ดี แต่ว่าครูอยากให้คนไทยได้ข้อมูลที่ที่ถูกต้องเข้าใจแบบว่าทุกประโยคเลยนะคะ เราจะได้เราจะได้ไม่ตีความไปเอง โอเคนะคะ อยู่ช่วยรอรอไลฟ์ต่อไปนะคะ ครูจะมาแปลต่อว่า om krisen eller kriget kommer ถ้าเกิดภาวะวิกฤตหรือเกิดสงครามขึ้น เราควรจะทำอย่างไร แล้วก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เมื่อปี สองพันสิบแปด เขาก็ให้โบชัวแบบนี้มา ปีนี้เขาให้ฉบับอัปเดตนะคะ เจอกันอีกสักครู่ครูขอแต่งตั้งเครื่อง เดี๋ยวตั้งเครื่องใหม่นะคะ คนที่ดูทาง TikTok อยู่รอต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ